สวัสดีทุกคนวันศุกร์สวัสดีวันศุกร์ขอให้มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็ได้อะไรกินไม่รู้ <laughs> ได้ส้มตำเนี่ยพี่น้องเนี่ยส้มตำเห็นปะส้มตำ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 มะละกอเราเอามาเอง <laughs> ยังลูกหนึ่งยังบ่หมดเด้อจ้ะตำงวดนี่รู้สึกว่าสิ2หรือ3เทื่อนี่แหละพี่น้องจำบ่ได้ <laughs> นั่นล่ะจำบ่ได้จำบ่ได้มาจ้ะกินข้าวกันเนาะนี่เป็นไส้กรอกอีสานแล้วก็มีแหนมเนาะจ้ะแล้วมีส้มตำมีข้าวหน่อยนึงแล้วก็มีพริกหยวกเนาะหลายคนบางคนถามมาว่าพริกบ่แม่นพริกหยวกพริกหวานเนาะพี่น้องนี่พริกหน่วยใหญ่เลยจ้ะพริกหน่วยใหญ่เลยมันหวานเด้อจ้ะแล้วมันกรอบแห้งบ่ได้เอาไปแช่ตู้แข็งเด้อจ้ะเอาแช่ตู้เย็นซื่อๆ <laughs> บางคนถามมาว่าเอาไปแช่ตู้แข็งบ่เป็นหยังจังกรอบบ่แม่นเด้อจ้ะแช่ตู้เย็นซื่อๆเพราะว่ามันกรอบแล้วมันหวานเนาะพี่น้องหลายคนอยากหูรสชาติว่ามันเป็นจั่งใดน่ะนะก็คือมันหวานนะจ้ะหวานแล้วก็กรอบแห้งนี่นะอร่อยดี <laughs> ก็มีไส้กรอกอีสานตามนั้นเนาะพี่น้องกินปะกินข้าวกัน แซ่บดีจ้ะ แล้วก็มีแหนม แหนมหนึ่งชิ้น เขาเอาไปทอด มื้อนี้อากาศข้างนอกอยู่ที่2นะพี่น้อง แต่ว่าหนาว <laughs> บ่มีหิมะ มันแนมบ่ค่อยเห็น ประมาณนี้ค่ะ <laughs> แหนมแซ่บ แหนมข่อยเอาไปแช่แข็ง พี่น้องจ๋า ลืมเลยมีคนถามว่าอัน น้องแอน แฟนขับรถอยู่เมืองไทยน่ะ มีใบขับขี่บ่จำได้ละ ว่าสิเว้าให้ฟังลืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะจ้ะเดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน สำหรับคำถามนะจ๊ะที่ว่า พ่อบ้านขับรถอยู่เมืองไทยอัน มีใบขับขี่บ่นะจ๊ะ หลายคนที่อยู่ต่างประเทศ เวลาสามีกลับเดินทางกลับบ้าน บ้านเฮาอหย่างจังซี่กะ เฮ็ด ใบขับขี่ international ได้เด้อพี่น้องหมายถึงว่าเฮาไปเฮ็ดอยู่ไส ลืมว่าพ่อบ้านเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเฮ็ดอยู่ไสเนาะ แล้วที่นี่ ในนี่นะจ๊ะในนี่เนาะมันก็สิมีแบบเป็นมันสิเป็นใบจังซี่เนาะของสวีเดนมันสิเป็นใบจังซี่ แล้วก็ ข้างในนี่มันสิเป็นรูปภาพเด้พี่น้อง สิเป็นรูปที่เป็นรูปพ่อบ้านนะจ๊ะพ่อบ้านเฮ็ดก็เป็นรูปพ่อบ้านเนาะจ๊ะมันก็สิเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้เนาะ อาจสิบ่ได้ให้เบิ่งเบิดสู่อันนี้แต่สิเป็นเล่มจังซี่ค่ะแล้วข้างในนี่ เพิ่นก็สิบอก หลายๆหลายๆภาษาจ้ะหลายๆภาษาว่ามีภาษาหยังที่ต้อง เฮาเว้าภาษาหยังสวีเดนอังกฤษนอร์เวย์อิหยังก็ว่าไปเนาะจ้ะหลายๆนี่ก็ ข้อความข้อมูลอีหยังอยู่นี่หมดเนาะจ้ะรวมถึงอันนี้เป็นของเป็นภาษาไทยนำนี่ ใบขับขี่นี้อนุญาตให้ใช้สำหรับยานพาหนะรถยนต์ ชนิดตามที่ระบุไว้ ข้างล่าง ก็คือเขาไปขับขี่ รถยนต์เขาก็ระบุไว้ตามที่เขาระบุจังซี่นะจ๊ะนั่นล่ะ ของไทยก็มี เขียนต่างๆอีหยังจังซี่เนาะจ๊ะก็คือ ระยะเวลาเฮ็ดถามว่าโดนบ่กลัวสิได้ใบนี้เนาะจ้ะพี่น้องย่างเข้าไป เป็นคนทูโมโต โมโตอีหยังนี่แหละสักอย่างหนึ่งอันบริษัทที่เฮ็ดนี่จ้ะ ไปเฮ็ดเลยแล้วก็2 อาทิตย์ได้จ้ะ2 อาทิตย์ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ250โครนนี่แหละถ้าจำบ่ผิดถ้าจำผิดก็ไผที่เฮ็ดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเพราะว่าอยู่ประมาณนี่แหละจ้ะประมาณ250โครนระยะเวลาการเฮ็ดสมมุติว่าเฮาเฮ็ดมื้อนี้เฮาสิได้ประมาณ2 อาทิตย์จังซี่นะจ้ะประมาณ2 อาทิตย์ก็ได้แล้วก็คือไปนั่นก็แจ้งจุดประสงค์เขาว่าเฮาสิเฮ็ดเฮาสิเดินทางไปเมืองไทยแล้วก็ เฮาอยากเฮ็ดใบขับขี่อินเตอร์เพื่อสิไปขับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หยังก็ว่าไปจ้ะแล้วค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ250เนาะเห็นพ่อบ้านว่าแต่ว่าลืมว่า บริษัทที่เฮ็ดน่ะมันคืออีหยังลืมนั่นล่ะ บัดทีนี้ว่ามันก็สิออกไปจังซี่ให้เด้อจ้ะข้างในก็สิเป็นรูปถ่ายเฮาจังซี่นะข้างในก็สิเป็นรูปถ่ายเฮาแม่บ้านบ่เปิดเผยหมดเนาะจ้ะเพราะว่าเป็นของพ่อบ้านน่ะนะบัดทีนี้ก็ บัดทีนี้ว่า บัดทีนี้ก็ มันอยู่ระยะเวลา1 ปีเด้อจ้ะ หลังจากเอาวันที่เฮาเฮ็ด ตั้งแต่วันที่เฮาเฮ็ดจนถึงระยะเวลาใช้ได้อยู่1 ปีเห็นพ่อบ้านว่าจังซั่นเนาะจ้ะเห็นพ่อบ้านว่าจังซั่นก็เลยนี่แหละเป็นความรู้ว่าเราพ่อบ้านไปขับรถอยู่เมืองไทยน่ะมีใบขับขี่บ่มีจ้ะเพราะว่าตอนไปทุกเทื่อก็เฮ็ดทุกเทื่อจ้ะแล้วก็ บ่ได้มีปัญหากับตำรวจหยังเลยเพราะว่าคันว่าตำรวจเพิ่นตั้งด่านนี่หยังจังซี่น่ะจ้ะตั้งด่านกะเฮาก็ยื่นใบขับขี่อินเตอร์ให้เลย หั่นล่ะบางตำรวจเพิ่นก็เช็คแค่รูปร่างหน้าตาบางตำรวจเพิ่นก็ ภาษาอังกฤษเพิ่นได้แน่เพิ่นก็อ่านให้ฟังจังซี่เพิ่นก็อ่านแล้วก็เพิ่นเช็ครูปที่อยู่ในนี้ว่าตรงกับคนขับบ่อีหยังประมาณนี้เนาะจ้ะไผที่อยู่เมืองนอกก็ ไปเฮ็ดได้จ้ะไปเฮ็ดก่อนไปเมืองไทยจังซี่แค่2 อาทิตย์เองจ้าค่าใช้จ่ายก็บ่ได้หลายเนาะจ้ะไปเฮ็ดแล้วระยะเวลามันอยู่ปีหนึ่งเนาะจ้ะปีหนึ่งนั่นล่ะนะเป็นความรู้น้อยๆเนาะจ้ะแต่ลืมว่า บริษัทหยังที่พ่อบ้านไปเฮ็ดนี่แหละจ้ะ <laughs> ลืมเขา <laughs> กินต่อจ้ะ รู้สึกว่าเพิ่น search นำอินเทอร์เน็ตก็ได้จ้ะก็คือหมายถึงกรอกเอกสารในอินเทอร์เน็ตก็ได้เด้อ อันเนี้ย พอดีพ่อบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไกลๆนะเพิ่นก็เลยไปเฮ็ดนำบริษัทเลยนะ นั่นล่ะ ส้มตำเด้อจ้ะ กินให้เบิ่งแล้วจ้ะบ่มีเรื่องเล่าแล้ว <laughs> ส้มตำ บ่ได้ลืมแคบหมูด้วยจ้ะพี่น้อง โอเคจ้าสุผู้สุคนจะได้กันนั่นล่ะแล้วก็แม่บ้านสิกินโตเนาะจ้ะกะมาเว้าสู่ฟังแล้วกะพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเด้อมื้อนี้ไปก่อนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย <laughs>